ฮ่า ด็อกเตอร์สเต็งชัด
โอเคป่ะ
กูปล่อยแล้วไปแล้ว
ไปไหนแล้วล่ะ
มันไปไหนแล้ว
เอา พี่ช่วยหน่อย
อ้าว
มึงมึงปรับเวลาดิก่อนหันมาใช้ไอ้เครื่องมือมึงหน่อย
อ๋อเดือดร้อน
<laughs> ไอ้
อ๋อ
ไอ้เท่อยู่คนเดียวเลยเวน เอา โอเค เรียบร้อย
ไม่
อ๋อแต่อันนี้อันนี้ของกูเนี่ยของกูเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วกูแล้วกูจะ
ไม่
อ๋อรู้แล้วละ อ่ะพี่เปิด
Hey, maybe you can reach the door before it closes with your clone.
เดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องกดยังไงวะเดี๋ยวนะ อย่างนี้หรอ ไม่ใช่ดิ แล้วมันจะบังคับร่างโคลนยังไงวะ นี่หรอ อ่ะ อ๋อ teleport โอเค
อ้าว
อ่ะ อ่ะพี่
เอ๊
อ่า
อืม
โอเคแล้วก
อันนี้แห็ละ
โหนเหรอ
กูทำอะไรอ่ะ
อะไรของมึงเนี่ย
อ๋อนี่ไง
ฮะ มันไม่แต่ว่ามันประตูมันยังไม่เปิดตรงนั้นอะเราต้องนี่กันดิ อ่ะ
เฮ้ย
เรียบร้อย
เฮ้ย
เออเออเออ เออ อ่าแล้วก็ อ๋อนี่ไงพี่พี่อันนี้หน้าที่อันนี้แต่มึงไปบังคับนั่นดิบังคับไอ ไอเอออ่ะ เออขึ้นไปขึ้นไป อ่ะ
อ๋อ
โอเคแล้วเดี๋ยว อย่างงี้ เออ แจ๋ว
I must say, that looks pretty impressive.
ไป อู้หูย
Yeah, whoever designed this knew what they were.
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
ว่าเอ้ย โอเคพี่หน้าที่มึง
เฮ้ย
จัดการ
สัตว์กูต้องตายก่อนตลอดเลยเหรอเนี่ย
โอ้ อันนี้อันนี้อันนี้
เอาว่าไป
โอ้โห
อ่ะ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 
ฮะ อ่ะแล้วยังไงวะ
<laughs>
แล้วแล้วยังไงวะ
<laughs>
ฮะ เอ้ยเดี๋ยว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 อีกเวนเลย เอาเอาเอาหัวลงมาหัวลงมาเอาเดี๋ยวเอาเอาไอ้ที่ที่
ไม่
เอาเอาไม่ได้เหรอ เอา
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เดี๋ยวนะ แล้ว
ยืนยืนดี
เอาแล้วกูจะ teleport ไปไหนอะ
ข้างบนอ่ะ
ฮะข้างบนนั้นไม่มีอะไรอะเอาเอาเอา
เนี่ยข้างบนนี้ไม่ใช่เหรอขึ้นปีกนกไปอ่ะ ไปยืนใหม่ดิ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยืนดียืนดีขึ้นไปเลย ไม่ตัวมึงกับไปยืนไว้
ไม่ได้เอามึงปล่อยเลยปล่อยปล่อยให้ปีนลงมาเลย เอาให้พังเอาให้พังเออเอาให้พัง อ่าโอเค โอเค แล้วก็ซ่อม เออ เดี๋ยวทางนี้วะ อ่ะ
อ่า
อ่ะ โอเค แล้ว
เย้
แล้วเราต้องไปทางไหนวะ
นี่
โหนเหรอ
เออเอา
Oh, what a nice
อ๋อ
อุ้ย
oh crap.
อะไร อะไรวะเนี่ย
<laughs> เอาอย่างเงี้ยซ่อมซ่อมดิซ่อมดิทีซ่อมดิ เอ่อ โอ้ยโอ้ยเฮ้ยทำอะไรของมึงเนี่ย
มันเท่วะเฮีย
ไม่นี่นี่ไอพีนี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อย่าเพิ่งไอเวนอ๋อรู้แล้วพี่เอาใหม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 ่เอาแบบเมื่อกี้
เนี่ย
เออเอาก่อนนั้นเนี่ยก่อนนั้นเนี่ยก่อนนั้นเนี่ย โอเค อ่ะปล่อยปล่อยไปไปอนาคตไปอนาคตเออ โอเคแล้วก็เออเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอย้อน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  โอเคโอเคไปไปอนาคตอนาคตอนาคต เอาอนาคตมีแค่นี้เหรอ
ไปไหนอะ เออมีแค่นี้ อ๋อมึงหลบเข้าหลบข้างๆไหมหลบหลบเอาไหม
ฮะ ไม่ได้วะเอ้ยเดี๋ยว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 ทีไปนึงรู้ละ โอเค ไอพี่ปล่อยลงมาเอ้าเวนเฉย เอาไปไปไปเอาขึ้นไปใหม่ขึ้นไป โอเคปล่อยลงมา โอเคเราขึ้นไปใหม่เอาขึ้นไปใหม่
ปัสสาวะปัสสาวะไป
ไม่ไม่มึงเอาขึ้นไปใหม่ อ๋อเออต้องมันต้องสวาปก่อนดีกว่า
ปัสสาวะก่อนดิ
อ่ะขึ้นมาขึ้นมาขึ้นไป
เออ
โอเค เออ
อ๋อ
อะไรวะเนี่ย เฮ้ยพี่นี้หน้าที่มึงปะเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋อโอ้ง่ายจังวะ
โอ้ โอ้
อ้าว อู้หู ว้าฮ่า อู้หู อ๋อ ไปแล้ว
อะไรอีก
คนละข้างเลยคนละข้างเลยใช่ไหมใช่ไหมใช่แน่นอนอ้าวไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
อ่า
นี่นี่นี่
ฮะ
ของมึงอ่ะ
ของกูอีกแล้ว
แล้ว
อ๋อได้แค่ตัวเดียวอ่ะ
ไม่ได้
แล้วมึงย้อนเวลาอะไรได้ไหม
ไม่ได้เลย
ใช่เหรอโอเคแล้วมึงไปเหยียบไว้มึงไปเหยียบไว้ไปเหยียบอีกอันหนึ่งไว้ลองลองสวาปดู
เออ
โอเคจบ
อ๋อ
Oh!
อุ้ย
Cody, look at this one in the center!
อะไรเนี่ยโอ้ยเอ้า
ฮะ
โอ้ย โอเคมา
แล้วกูไปไงอะ
นี่ไงประตูเปิดแล้ว ที่ไหนเนี่ย
ว้าว
โอ้โห โอ้
โว้ เท่อีกแล้ว
สวยว่ะ พื้นที่บ้านเรากว้างมาก
Oh, wow.
ว้าว
So cool.
ว่าเจ๋ง
So pretty. But where are the wooden figures?
What? Did we lose them already?
Oh, now what?
I don't know. Did that book say anything about what we do if we lose track of those guys?
No, he was just blabbing on and on about time.
Oh, yeah.
Hey, and you agreed with him.
Well, it's true. You're never at home.
Cody, do you really think I'm choosing to be away from home?
I don't know. That's just what it's been like for a long time.
Well, it's not my choice.
What do you mean?
If I lost my job, we'd lose everything.
Okay. But when you're never around, we lose us. Hey, look. There they are.
Oh, let's follow them.
ไป ต่อ <laughs> อะไรกันมาเนี่ยสวนชาวสวนชาวไร่
Ah.
บอสนี่ไง
ฮะเอา <laughs> กู โอ้ยกูมานั่งขี่วัวเล่นอยู่นั่นแหละ มีอะไรทำทั้งวันเลยตรงเนี้ย
แล้ว
เอ่อโอเคเดี๋ยวหาทางไปไวๆก่อน โอ้รถมาซะไกลเชียว ไหน
นี่ไง
ทำอะไรอ่ะ
จะเปิดอันนี้เปิด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงสวาปนี้อ่ะนี่วันนี้เปิดนี้ต่อเร็วต้องสวาปมาเร็วๆอ่ะ
อ่ะ
อ่ะ
นี่เร็วที่สุดแล้วอ่ะโอเค
เออ
Gotta keep following those dolls.
โอ้โห
อะไรวะ พี่เดินตามมาทำไม <laughs> เราเรามีของเล่นที่ทำให้ทำให้เร็วกว่านั้นไหมฮะ
ไม
Oh, the house is on fire!
่
Well, the wooden fire.
เอา
The dolls need our help!
อะไรช่วยมันดับไฟเหรอ
เปิดไง
เราช่วยมันดับไฟเหรอ
เออ
Oh.
เออแล้วกูจะดับไฟให้มึงยังไงเนี่ย
นี่ไงพี่เห็นเมฆก็ทำให้ฝนตกไง เออเอา
อ๋อ
เอา
อ่ะ
จะจะเลื่อนเลื่อนไปทางขวาก่อนไม่ได้เหรอ
แล้วใครจะเลื่อนอ่ะ
เออกูจะหาที่เลื่อนไม่เจอเลย
อันที่เออมันเหมือนอยู่ข้างบนเปล่าวะ
เออ
อืม
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
นี่ไงนี่ไงนี่ไง อะไรระฆัง ระฆัง
ไหนวะ
นั่นน่ะนั่นน่ะเห็นปะทางขวาขวามือเออ
ฮะ อ๋อ โอเคเอา เอา
โอ้
<laughs> เอาเดี๋ยว
ข้างบนข้างบนด้วยข้างบนด้วย
ฟูฟู <laughs> ข้างบนไปไปไม่ได้อะมัน เดี๋ยวมันต้องอีกอีกก้อนหนึ่งวะมันมีอีกก้อนหนึ่งนี่
อ๋อ นี่นี่ นี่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 
ฮะ
เลื่อนไปเลื่อนเลื่อนเลื่อน
อ่ะ
เออ
อ๋อ <laughs> อะไรวะเนี่ย
Success once again!
เย
There they go.
้
I wonder where they're going.
โอ้
โอ้โห อะไรอีกวะ เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้มันเหมือนมีปุ่มอะไร
เฮ้ย
อ้าว อ่ะอ๋อเอาอีกแล้วไปทีพ่อ เอ้ามันไม่ไปวะ เขากดให้แล้วนะ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวมันต้อง อ๋อ กูต้องล็อกสะพานไว้
อ๋อเดี๋ยวดิ เอา แล้วคือ เอา
อ๋ออ๋อ
ยังไม่ช่วยกูเลยเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่มึงต้องทำคนเดียวบอส
ใช่เหรอวะ
สวับ
เออว่าลืมไป ของเล่นกูไม่ชอบ
ไอ้สัส
เอา
To the bridge to close the
อุ้ย อุ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่
เอา
รีบไปหน่อย
เอาไปไป
เอามาเอามา
เอา
อ๋
เออ
อ
Keep up.
อ้าว โดนตกน้ำเฉยเลย
Look at that handsome wooden guy go.
He is quite handsome, actually.
ตามตาม
ว้าว
ออนออนอู้หูโคตรสวยเลยว่ะ นี่ไงจะสามทุ่มแล้วพี่ ไง
All right.
เออ
Now, you just
ทำไงอะ
open this gate. Should be a breeze.
นี่แหละ
อ่า
อ่ะปิดไฟ
นี่ไงมีให้มึงบังคับอยู่นี่ไงพี่
นะ
เนี่ยช่วยกันดิ เอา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 
อ๋อ งง
เอา
งงไอ้นี่หมดแล้วอ่ะแล้วต้องกี่ทุ่มอ่ะ
อะไร อ๋อเนี่ยไงเราเอาให้ตามนะไงเห็นตัวอย่างเปล่าตีสองครึ่งตีสองครึ่งเอ๊ะเดี๋ยว
อ่ะ
เออ
โอ้เฉลยซะแบบเห็นหมดแล้วโอ้
<laughs> แม่ง easy มากเลย
บ้าเอ้ย
No, no, no!
เอา
Where'd they go?
อ่ะ
Now how are we gonna follow them?
Cody, stop whining. Let's find another way.
I wasn't whining.
ว้าว
ตาม
ป่ามรณะหรือเปล่า ป่ามรณะแน่ๆอืม
อืม <laughs> ดูท่า
<chuckles> เฮ้ย
อุ้ย
Wow, that clock tower is huge.
Is that where we're going?
อุ้ย
Exactly! But to get inside, you need to unravel the secrets of the smaller towers.
ไปแล้ว
Uno, dos, you see?
เฮ้ย
Here's a thought. Why don't you just let us in the tall clock tower straight away?
Yeah, we need to get back to our real bodies as soon as possible.
Don't stress me. Time is an illusion. There's only now. Yeah.
ตอนหลัง มันต้องบินได้แน่ๆเลย
Can you feel it? There's nothing else than now. Everything happens now, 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 now. Can you feel it?
อะไรวะ
Oh, yeah, I can feel it. You are very annoying.
Right now. Now.
Hey, Book! What's that strange sphere over there?
Yeah, that, my friends, you have to figure out yourselves. Woo!
We are not his friends.
Hey, Cody, I've got an idea. Maybe we can use those birds.
ตัวอะไรวะ
Okay.
ขี่นกแน่แน่ นั่นไง ไปเลยคนละตัว
Whoa!
โอ
They can fly!
้ ย
Of course they can!
อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
They're birds!
Yeah, but they're made of metal.
อ๋อ โอเค
So are airplanes, Cody!
Okay, smarty pants, but these aren't machines.
อู้หู
They're flying bird machines!
คนละฝั่งเลย พี่คนละฝั่งเลย อ่า เอ้ยพี่มันต้อง
Hey, I think I see a landing spot on
เฮ้ย
มันต้องมาด้วยกันปะวะ
that tower!
Look at that tower! We might be able to land on it.
เหรอ
ใช่ไหม มึงนี่ไม่มี เออไม่มีเซนส์ในการบินลงบินเลย
<laughs>
กดคิวกดคิวดิลงมาก่อน
อ้าว
เอาเอาเอากูปั่นอยู่คนเดียวเอา
อ้าวแล้วนกกูตายปะเนี่ยนกกูตายปะเนี่ย
<laughs> เอา
นี่ อ้าว
อะไรวะเนี่ย โอ้โห เรียบร้อยตายห่ากูรอดูเลย <laughs> เฮ้ย อุ้ย
อุ้ยไม่ทัน ฉันเร็วไปอย่าเพิ่งอ้าว
โอ้
รอก่อนดิ
มึงนี่
ไม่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 
<laughs> มึงทำยังไงอะ
เออ ไปไปไป
เฮ้ยมึงรู้ได้ไงมึงรู้ได้ไงวะ
นี่ไง นี่ไงเข็มแม่มึงเห็นเข็มไหมน่ะ
อ๋อ
เดี๋ยว เออโอเค
โอ้ยเว้ยมึง
เออ นั่นน่ะ
เล่น
เอาไม่ทัน
เล่นอยู่ตั้งนาน
ไป ไป <chuckles> เออไป
เออ ทีเงี้ยเก่ง
อันนี้แหละ
นี่ไงเกมเดิม
เฮ้ยเราต้องไปทางง่ายไม่ไม่เราไปทางง่ายๆบอสเนี่ย
ฮะ
บอสเนี่ยกูทำทำไม
แล้วยังไงก็ต้องมาด้วยกันไม่ใช่เหรอ
เออ
อ๋อนี่ไง ใช่ไหม ใช่ไหมวะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอันนี้คืออะไร สีฟ้าเหรอ อ่า
เฮ้ยเอา
อ้าว
เอา
เขียว
อ๋อมึงต้องเปิด รอดไปแล้วกู
ทำไมอ่ะ <laughs>
<laughs> เออแดงแดงแดง <laughs>
มันแดงอยู่แล้ว
ไม่ เขียวเขียวบอส
เอาจริงอะเอาจริงอะ
เขียวบอสเขียว
กู
<laughs>
เขียวอยู่ไหนวะเขียวอยู่นี่ อันนี้ฟ้าเหรอ เดี๋ยว
<laughs>
ฟ้า อันนี้เขียว
<laughs>
โอเคใช่แล้ว พี่ไปไปขึ้นไป
แดงแดง
เขียวเขียวตรงมาตรงมาตรงมา
แดง แดงโอ้ยเหี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวนะอันนี้
รอรอฟ้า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 ก่อน
เออเออ
อ่ะขึ้นขึ้นขึ้นอ่ะทีนี้รอเขียวรอเขียวอ่ะไปไปไป
เออ
รอเพื่ออ่ะ
เอา
ขอโทษขอโทษ
โอ้โห
อ่ะฟ้าไปก่อนฟ้าไปก่อน
เออ
ฟ้าอ่ะ เขียวแล้วไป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 รอแดงรอแดงหยุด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  โอเคยังไงก็ได้
อ๋อ เขียวอ่ะ
โดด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 
เขียวโอ้โหเหี้ย
มันไม่มีเขียวแล้ว มันเออมันนั่งอย่างงี้
อ๋อ
อ่ะ
Woo!
โอเคไปไป
อ่า
โอ้ย
There we go.
อ๋อ
Easy.
easy
easy
พี่ อ่ะ สีเขียวเออสีนี้หมดละ
ฮะ
โอเค
เอา อะไรเนี่ย
อ๋ออ๋อ
ทางเดิมไม่ใช่เหรอ
กูต้องกูต้องสับเหรอ อ๋อ อ่าอ่าอ่า
อ๋อ
อ่า
อ่ะ
แล้วหนึ่งสองสาม <laughs>
<laughs> ไม่ต่างกัน หนึ่งสองสาม
เออ อ่ะอ่าไป
หยุดหยุดหยุดโอเคเขียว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 เร็ว
ไป ไป
ๆโอเค
เอ
Like a walk in the park.
อ
ความสามารถกูไม่ได้ใช้เลยใช่ไหมเนี่ย
อ๋อ
Oh. All right.
หมุนรอแล้ว
มา อืม
โอ้ย
เฮ้ยอะไรอะ ระเบิด คือระเบิดใช่ปะ
อาจจะใช่
เออว่ะ
May, I don't like those weird lights. They look dangerous.
Yeah, exactly. I think we can use them.
Use them? What for?
To take that out.
หืม
Okay.
อ๋อจะระเบิดไอ้นี่เลยเหรอ
เข้าทางอีกฝั่งหนึ่งปะ
เออใช่เอาไปก่อน เราต้องเราต้อง ต้องยังไงวะต้องล่อเหรอ เฮ้ย
ไม่อีกฝั่งหนึ่งนั่นอะคืออะไรอะ
You can do.
นี่ไงพี่พี่
อะไร
ขี้วันนี้แล้วก็มาโยนใส่เจ้าเจ้าวงวงเนี่ย
Alley-oop!
Got one! Oh, it's about to get messy!
มันจะได้เหรอวะ อ๋อไม่ใช่พี่ผิดผิดไม่ใช่ไม่ใช่หยุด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 พี่หยุด อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่กูมองผิดวงนี่อันนี้อันนี้
อ๋อ
เออ วู้ฮู้ โอน โอนวู้ฮู้ เอาว่ะเอาว่ะเรียบร้อย มีไหม
ไปฝั่งนู้นอีกต้องไปฝั่งนู้นอีก ต้องไปทางฝั่งนู้น
Fire in the hole!
โอน โอน
จอดต้องจอด
โอน ไหนวะ
นี่ต้องมาเล่นอีก ต้องมาทำอีก
อ๋อ โอเคโอเค อ๋อลงลงสิ
<chuckles> ไปอยู่คนเดียวเลยไม่ไป
<laughs>
เมื่อยนะ
โอเคเอ่อ
Ugh. Creepy cavern.
ทำอะไรวะเนี่ ย
Let's get out of here ASAP.
ฮะ
We, we have to solve the puzzles first.
You sound so enthusiastic.
อ่า
Well, yeah, those symbols look so intriguing.
ของมึงปะเนี่ย
อะไรอะ
Wonder what they are.
ฮะ
Looks like we can slam these in.
อ่า
เราจะเรียกอะไรอ่ะ
พระจันทร์ตรงข้ามปะตรงข้ามปะพระจันทร์พระอาทิตย์ไม่ใช่
เกี่ยวอะไรวะมันต้องมันยังไม่มีคำใบ้เลยอ๋อนี่ไงเราก็ต้องตรงไปหาคำใบ้ก่อนไหม
เออ ใช่เหรออ๋อเนี่ย
อ่ะ
อืมโคตรเท่เลยว่ะ
A ghost!
อุ้ยผี
It's just a sculpture.
Oh, creepy as hell.
แล้วไงอ๋อกูต้องไปเปิดนี่ให้มึงหน้าอะไรอะ
อ่า หน้าคน
ใช่ปะ
มีสักหน้าไหมนี่ไงพระอาทิตย์เนี่ยเหมือนคล้ายๆเลยใช่ไหม
ใช่เหรอ
ไม่รู้หน้ามันบึ้งบึ้งเหมือนกันใช่ไหมวะ
ไม่ใช่
ไหนคำใบ้วะกูยังไม่เข้าใจคำว่าหน้าเลย
อะไรวะเนี่ยมึงลองสวัสดีไปดิ
ตัวต่อเหรอ สวัสดีครับ
สวัสดีไปดิ
อ่า
อืม
ไอพี่มึงมาช่วยกูก่อนดิเอากูกลับไปดิเหมือนมึงแกล้งอ่ะ
ข้างบน <laughs> อ้าวอ๋อไงสลับสลับไปมันเปิดแล้วเออ
<laughs> อ้าว
อะไรวะ
โอ้โห
อ่า
นี่ไงคำใบ้เรามาแล้วพี่อ๋อเลี้ยงเลี้ยงพี่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อย่ามั่วอย่ามั่วอย่ามั่วไปไปไอตัวต่อก่อนตัวต่อแล้วก็ไปนกไปหานกหานกอ่าแล้วก็กระรอกแล้วก็หมาพระจันทร์พระอาทิตย์เดี๋ยวหาแล้วหาแล้ว
พระจันทร์พระจันทร์ ไม่ไม่ไม่ง่ายขนาดนั้น
โอ้โห
ไม่
แม่งเลยไอคิวไอคิวกูศูนย์เลยเมื่อกี้เนี่ยกูจะโชว์ไอคิวสองร้อยหน่อยแม่งไอคิวเหลือศูนย์โอ้ยเขินว่ะ
มึงต้องดู ไม่มึงต้องดูเวลามึงต้องดูเวลาเว้ยเวลาต้องดูเวลาเอ่อ
อ่าโอเคตีหนึ่งตีสองตีสตีสามไปไหนวะ
เอ่อ
หนึ่ง
ถ้ากูกดแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นวะมันก็แค่
สอง
ตีหนึ่ง อะไรครับเนี่ย
สองนะหนึ่งสองสี่เจ็ดห้าเก้า ก็นี่ไงก็อ่ะเอาเหมือนเดิมก็ได้ไปต่อนก กระรอก แล้วก็พอกระรอกเสร็จก็ข้ามไปที่พระจันทร์ ต่อนก กระรอก พระจันทร์ข้ามไปพระจันทร์ ไปที่หมา ไปที่พระอาทิตย์ เป็นไง
อ่า
เมื่อกี้แค่
อ่า
ทดลองระบบไปเฉย
อ่า โอเค
กลับมาทาง เดิมเหรอ
Oh, fancy seeing you again.
เอ้ย
Well, I thought I'd make time for you.
ปั่นปั่น
โอ้ ผ่านแล้ว
easy ว่ะ วู้ฮู้ ระเบิดให้หมด
แล้วทำลายทำไมอ่ะ ให้ตัวนั้นวิ่งเข้าไปเหรอ
เรา
มันเป็นบาเรีย
เราก็ต้องทำลายบาเรียไม่งั้นจะเข้าไปไม่ได้นั่นไง โอ้โห
นก
เอาละฮะ
นกน้อย
skill ขับนกของเรา ระเบิดอยู่ไหนวะ
นี่ไง
อ๋ออยู่ข้างล่างโอ้บินเลย ว้าว
ร้อย
That's some nice firepower.
เอาไปแล้ว
Look!
โอ้
That weird bubble is gone!
ว้าว โอ้โหมาถึงนี่เลยเหรอ
ว่าไง
<laughs>
<laughs>
เอาเลยเยอะภารกิจมาอีกแล้ว ต้องต้องยกพ่อแม่มาขึ้นมาตรงเนี้ยเดี๋ยวนะ ยกไงวะ
เอานกเหรอเอ้ยเอ้ย
ภารกิจ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อะไรอ๋อนี่นี่นี่
เอ้า แค่นั้น
เอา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 
ติดเลยไหม
ว่าไงทำไมมึงไม่เดินต่อไปอ่ะ แล้วหรือต้องใช้นกอ่ะ นกก็ไม่ได้
ทำอะไรวะ อ๋อกูผิดนี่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 
อ๋อ คนละฝั่งปะคนละฝั่งคนละฝั่ง
โอ้วะ เอออาจจะใช่อ๋อเลื่อนเลื่อนนี่ไง เดี๋ยวเดี๋ยวเลื่อนเลื่อนให้เป็นยังไงวะอ๋อโอเคนี่ไงสุดละ
เฮ้ยบาสอยู่เอาไว้ก่อนบาส
เอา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  โอเค
เออ หมดแล้ว อ๋อไม่กล้าเข้าไปอีก มืด
I don't like that sound. Do we really have to follow them?
<laughs> ตัวอะไรออกมาอยู่วะเนี่ย
Yes, or we'll never get out of here.
Fine. Ladies first.
Oh,
<laughs>
such a gentleman.
<chuckles>
อุ้ย
เฮ้ย
เรียบร้อย
อะไรเนี่ย
Oh, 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 May, May, is that wall moving?
Yes!
เอาแล้วไง โดนบี้แน่
There's nowhere to run!
รัน
เออ เออ
รันไปไหน
หันหลังดิหันหลังดิ
May, do something!
รันไปไหน
Me? You do something!
ฮะ
I can't slow it
อะไรวะ
มึงมึงควบคุมเวลาไม่ได้เหรอ
down! Help!
หยุดหยุดฟันเฟืองเนี่ย หยุดฟันเฟืองนี้ได้ไหมเนี่ย
ได้
เฮ้ย เฮ้ย ตายหาแล้วเอา โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ได้เดี๋ยวเออ
เฮ้ย เอา
อ๋อ
เรียบร้อย อ๋อ เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว พี่กูเข้าใจแล้ว
เฮ้ยมันมีอะไรอยู่เมื่อกี้วะ
นี่ไง
Hey, hurry up!
อ๋อ
Wow, I almost thought we wouldn't make it.
โอเค
Almost? Huh. I thought we were done for.
มี
เอาเออนะ
But we made it!
Oh, so far we did.
อุ้ย ตัวอะไรเนี่ย แมงสาบเหรอ
The other way, Cody. Oh, you're not doing it right.
มึง มึง
<chuckles>
มึงทำอะไรสักอย่างที่หมุนไปข้างหน้าที่เดินเดินหน้าดิเออโอ้โห
อ๋อ <chuckles>
กูดันตั้งนาน อ่ะ ก็ part นี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้ตอน part หน้าเนาะ เจอกันครับ